สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ช่อง YouTube ของจันทาวรแก้วหลวงคำแล้วก็ทักทายไปยังทุกท่านทุกที่ทุกทางที่คลิปของผมจะไปถึงด้วยนะครับ ก็ Audacity เราก็ได้เดินทางมาถึงบทที่ 4 แล้วนะครับ บทที่ 4 นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการนำไฟล์เข้ามานะครับ ไฟล์เสียงที่เราได้มาจากข้างนอกนะครับ หรือได้มาจากไหนก็แล้วแต่ เราต้องการอยากจะนำเข้ามา อาจจะ มา ทำ ประโยชน์อะไรเกี่ยวกับตัวเราก็ เอาไว้ก่อนนะครับ เอาเป็นว่าเราอยากจะนำไฟล์เข้ามาในโปรแกรม Audacity นะครับ ก็พร้อมกันแล้วก็ ไปกันได้เลย นอกจาก ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ นอกจากจะพาไปเรียนรู้วิธีการนำไฟล์ Import ไฟล์เข้ามานะครับ ก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการ ควบคุม control ต่างๆในไฟล์ที่เรานำเข้ามาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกอไปข้างหน้ากอกลับ ไป ท้ายเสียงต้นเสียงที่เรานำเข้ามานะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ ก็ ไปหน้าเดสก์ท็อป
Desktop 1 of 51.
แล้วกดตัว A หา Audacity ได้เลยครับ
Audacity 47 of 51.
สำหรับเพื่อนๆมีตัว A โปรแกรมตัว A หลายตัวก็อาจจะ กดมากกว่า1ครั้งนะครับ Enter เข้าไปได้เลย
Audacity Tab View Table.
เข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเข้ามาก็จะเจอกับ
Tab View Table Focus.
Track View Table นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะนำไฟล์เข้ามา ด้วย 2 วิธีด้วยกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีวิธีที่ 3 ที่ 4 ก็อย่าลืมแนะนำผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนผมก็ มีแค่ 2 วิธีนี้เท่านั้นนะครับ วิธีที่ 1 กด Ctrl O นะครับ
Select one of five dialog file name colon file name colon
แล้วก็ Shift Tab มานะครับ
Folder view Audacity
ก็ทำการไปเลือกเสียงที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ส่วนผม
10เพลงประกอบคลิปไม่ติดลิขสิทธิ์2
เพลงประกอบคลิปนะครับ เมื่อเจอแล้ว Enter เข้าไปได้เลย อันนี้คือวิธีที่ 1 นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกด Escape ไปก่อนนะครับ
Audacity
วิธีที่2นะครับ วิธีที่ 2 ก็คือกด Ctrl Shift I นะครับ I นี่คือ I India นะครับ Ctrl Shift I
Select one of five dialog file name colon
ก็เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะ ใช้แบบไหนที่ คิดว่าง่าย โดยส่วนตัวแล้วนะครับ สามารถทำได้ 2 วิธีนี้ นะครับ ก็เมื่อกด Ctrl Shift I แล้วก็ Shift Tab มาเหมือนกันนะครับ
Folder view Audacity
ก็ผมก็จะไปเอา
10เพลงประกอบคลิป
เพลงประกอบคลิปไม่ติดลิขสิทธิ์นี่แหละครับ Enter เข้าไปได้เลยครับ รอเขาสักครู่นะ ครับ
Import MP3 ไฟล์ dialog อีทางคนสุดสุดคนสุดสุดเพลงประกอบคลิปไม่
เรียบร้อยนะครับก็เพื่อนๆสามารถใช้2วิธีนี้หรืออาจจะมีวิธีที่3ที่4ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับเมื่อนำไฟล์เสียงเข้ามาแล้วถ้าเกิดไม่พอใจไฟล์เสียงนั้นๆเราสามารถเคลียร์ออกด้วยการกด Ctrl W นะครับเมื่อกด Ctrl W แล้วเขาจะถามว่าให้เซฟไฟล์เสียงนั้นหรือไม่ แล้วก็แค่ตอบ no ไฟล์เสียงของเราก็จะทำการนำออกไปแล้วนะครับเมื่อ Import เข้ามาแล้ว ลอง play ดูนะครับวิธีการ play หรือการฟังเสียงที่เรานำเข้ามานะครับอย่างผมนำเข้ามานี่คือเพลงประกอบคลิปที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับเราสามารถกด Space Bar เพื่อ play ได้นะครับ และเราสามารถกด Space Bar อีกครั้งเพื่อหยุดนะครับ หยุดในที่นี้ก็คือ เวลาเราหยุดปุ๊บเนี่ยเขาจะมาที่ต้นคลิปเลย เขาจะไม่หยุดอยู่ที่เมื่อกี้นี้นะครับไม่เชื่อลองกด play ฟังดู นะครับ และ ถ้าเราจะไปท้ายคลิปล่ะ ท้ายเสียงที่เรานำเข้ามานะครับสามารถกด ปุ่ม End ได้เลยครับ เมื่อกดปุ่ม End แล้ว เคอร์เซอร์เขาก็จะ ย้ายมา ท้ายเสียงนะครับท้ายเสียงหรือ อยู่ที่สิ้นสุดของเสียงนั้นๆที่เรานำเข้ามานะครับ ลองกด Space Bar เพื่อ play ดู เขาจะไม่มีปฏิกิริยาอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเรามา จุดที่สิ้นสุดของเสียงนั้นๆแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะฟังเราต้องไปที่ต้นคลิปก่อนนะครับ ก็คือกดปุ่ม Home นะครับครั้งเดียว ปึ๊บ เมื่อกดปุ่ม Home แล้วสามารถ play ได้ปกตินะครับ อันนี้คือ วิธีการไป ท้ายเสียงต้นเสียงที่เรานำเข้ามานะครับ อ่ะ ถ้าเราอยากจะไป ก็ไปตรงนี้ตรงโน้นได้ไหมได้นะครับวิธีก็คือ ถ้าเราอยากจะไปทีละนิด ทีละวินาทีนะครับเราสามารถที่จะกดปุ่มลูกศรขวานะครับ ปุ่มลูกศรขวา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ก็คือ10วินาทีแล้วนะครับสามารถฟังได้ ประมาณนั้น นะครับ ก็สามารถกดปุ่ม Home เพื่อไปต้นเสียงได้ ทีนี้ถ้าเราอยากจะไป ทีละ เยอะๆ15 วิประมาณนะครับ บางทีคลิปเราอาจจะยาวหรือเสียงที่เราบันทึกมาอาจจะยาวเราต้องการอยากจะกอไปยังที่ เราต้องการตัดเร็วๆนะครับสามารถทำได้ด้วยการกดชิปค้างไว้แล้วก็ลูกศรขวานะครับ ลองฟังดู ทีนี้จะกอแล้วนะครับกดชิปลูกศรขวา กดชิปลูกศรซ้าย เพื่อย้อนกลับ นะครับก็ สามารถทำได้และอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือกด ชิปค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มสไลด์ไม่ม้วนหรือจุดนะครับเพื่อเป็นการ กอไปทีละ15วิ แล้วก็กดชิปคอมมา หรือมอม้านะครับเพื่อย้อนกลับมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ลองดู ลองย้อนกลับมาดู แล้วเราสามารถกดปุ่มสไลด์ไม่ม้วนหรือปุ่มจุดและคอมมาหรือปุ่มมอม้าโดยไม่ต้องกดชิปเพื่อเลื่อนไปทีละวินาทีได้ครับความจริงก็วิธีการควบคุม control ก็อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับผมก็เข้าใจประมาณนี้ก็สามารถมาบอกให้เพื่อนๆได้รู้แค่นี้เท่านั้น นะครับในการควบคุมไม่ว่าจะกอไปข้างหน้ากอกลับ นะครับทีละน้อยๆหรือทีละ15วิอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวบทเรียนหน้าเราก็จะได้มาเรียนรู้กันอีกนะครับเพิ่มเติมถึงวิธีการบันทึกเสียงว่า เราจะบันทึกเสียงยังไงอันนี้ให้สัญญากับ เพื่อนๆแล้วนะครับว่าจะ พาเพื่อนๆมารู้เกี่ยวกับการบันทึกเสียงนั่นเองนะครับสำหรับบทเรียนนี้ผมก็ต้องไปแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพกันทั่วหน้านะครับสวัสดีครับ